เสียงฟ้าร้องครืนครืนดังก้องทั่วท้องนา เย็นวันนั้นฝนตกหนักอย่างที่ไม่ได้ตกมานานในหมู่บ้านหนองยาง เสียงอึ่งอ่าง พากันร้องสนั่นไปทั่วบึง ทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างเงียบสนิท แต่บ้านหลังหนึ่งเปิดไฟริบหรี่ คนแก่ร่างผอมสูงใส่เสื้อ สีดำเก่าๆ กำลังเตรียมถังและรองเท้าบูท เขากำลัง จะออกหาอึ่งในตอนเย็น ตอนฝนตก เขาคือตาแสงอายุหกสิบปลายๆ มีเมียชื่อยายปุกและหลานสาวตัวเล็กๆ ที่พ่อแม่ไปทำงาน ยังไม่ได้ส่งเงินกลับมาบ้านหลายเดือนแล้ว วันนี้ต้องจับให้ได้เยอะๆ ตาแสงพูดกับตัวเอง จะได้เอาไปขายพรุ่งนี้ที่ตลาด แล้วจะซื้อผ้าห่มมาให้หลาน เขาพูดอยู่คนเดียว ยายปุกเดินออกมาห้ามเบาๆ แสง ฝนยังไม่หยุดเลยนะ เจจะออกไปยังไง รอให้ฝนหยุดก่อน เดี๋ยวลื่น ระวังงูด้วยนะ ไม่ได้แล้วปุกเอ้ย ข้าวสารก็หมด น้ำปลาก็หมด ผ้าห่มหลานก็ต้องซื้อ ไม่มีเงินเหลือแล้ว ไม่ไหวแล้วเราต้องไป เขาตอบแล้วก็เดินหายไปในความมืด ไฟฉายเก่าๆสาดแสงสว่าง ริบหรี่ลงพื้นและตะเกียง ตาแสงเดินลุยน้ำตื้นๆไปแนวคันนา อึ่งอ่างเริ่มโผล่หัวขึ้นมา ท่ามกลางเสียงน้ำหยุด เช้า ไม่มืดแต่ มีไฟ เขาเดินช้าๆไปตามคันนา แล้วก็จับใส่ถังอย่างรวดเร็ว เหงื่อผสมน้ำฝนไหลลงหน้าผาก ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป เขาได้อึ่งเกือบเต็มถัง แต่ใจยังบอกว่าไม่พอ เขานึกถึงตลาด นึกถึงราคาที่ตกลงกับแม่ค้าเอาไว้ เขาจะเอาอึ่งไปขาย วันรุ่งขึ้น จะมีตลาดนัดที่ตัวอำเภอ ถ้าได้มากกว่านี้อีกนิด จะซื้อผ้าห่มให้หลานด้วย เขาพูดอยู่กับตัวเอง เขามองไปที่พงหญ้าหลังบึง ตรงนั้นมีทางเข้าไปยังห้วยคำปอง ที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่า มีคนหาย เคยมีคนเจองูยักษ์บ้าง มีผีป่าบ้างคุมอยู่ แต่ตาแสงไม่เชื่อในเรื่องผี มาแต่ไหนแต่ไร อึ่งมันเยอะตรงนั้นแหละ ไม่มีใครกล้าไป เราไปเอง เขาตัดสินใจเดินไปทันที เมื่อเดินเข้าไปในเขตห้วย ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทางเดินลื่นลื่นชื้นแฉะ ไฟฉายก็เริ่มสั่นตะเกียงก็เริ่มหรี่ลง อย่าดับนะ อย่าดับนะเว้ยตะเกียงเขาพึมพำ มือถึง กำถังแน่น ถือไว้แน่นเสียงอึ่งยังร้องดัง แต่ ฟังดูแปลกๆเหมือนมีเสียงพึมพำ ปนอยู่ในนั้นเสียงคล้ายผู้หญิงโบราณ ร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆปะปนมา เสียงแมลงแล้วจู่ๆตาแสงก็หยุดฝีเท้าทันที เบื้องหน้าเขามีเงาตะคุ่มตะคุ่มไหวอยู่ในพงไม้ นี่เงาอะไรอ่ะใหญ่ยาวไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ทั่วไป เขาพึมพำ แล้วก็ดังฟืดฟาดฟืดฟาดเสียงเลื้อยลาก ไปบนใบไม้ดังชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วเงานั้นก็โผล่พ้น พงไม้ออกมา งูยักษ์งูยักษ์ ลำตัวยาววาว เกล็ดดำเหมือนวาวสะท้อนแสงดัง ดวงจันทร์ดวงตาใหญ่เท่ากำปั้นตาแสง ตะโกนร้องลั่นตกใจ ว้าว อะไรกันเนี่ยเขาก็ จ้องมองไปที่ตาแสงงูใหญ่ พุ่งเข้ามาแต่ พอมาถึงตาแสงงูก็หยุดเงียบ ตาแสงแทบหยุดหายใจ เขาถอยออกมาโดยอัตโนมัติไฟเริ่มตกจากมือ อะอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเสียงเขาสั่นงูไม่เลื้อยเข้ามาแต่ ชูคอยกขึ้นสูงเท่าตัวคน ดวงตาแดงก่ำจ้องลึกเข้ามาในหัวใจเขา มันเปิดปากพูดเสียง เย็นเฉียบ เจ้าเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้านี่คือเฉดของข้า ตาแสงทรุดลงกับพื้น ร้องขอชีวิต ข้าแค่มาเอาของไปขาย ข้ามาเอาอึ่งเฉยๆข้ามาจับอึ่งข้าไม่ได้เอาอะไรบ้านของเราไม่มีข้าวจะกินแล้ว ข้าจะไม่มีผ้าห่มให้หลานข้าจะได้ไปซื้อผ้าห่มให้หลาน ข้าจะมาหาอึ่งไปขายที่ตลาดข้าไม่ได้ล่วงเกินเจ้าแม้แต่น้อย งูเงียบไปชั่วครู่แล้วค่อยๆเลื้อยวนรอบ เขากลิ่นคาวลอยตลบ ครั้งนี้ข้ายอมปล่อยเจ้า เพราะเจ้ามาด้วยความจำเป็นไม่ใช่ความโลภ แต่หากกลับมาอีก แม้แต่เงาเจ้าก็จะไม่มีวันเหลือกลับไป ก่อนที่งูจะจมหายไปในห้วย แล้วก็พ่นของบางอย่างใส่มือของตาแสง เหรียญโบราณหนึ่งเหรียญ ฝังด้วยหินสีเขียวคล้ายหยก มันใช้ซื้อของให้เด็กได้ อย่ากลับมาอีก เสียงสุดท้ายดังก้องในหัวของตาแสง ตาแสงกลับมาถึงบ้าน ตัวสั่นหน้าซีด ยายปุกกับหลานตกใจสุดขีด เขาไม่พูดอะไรทั้งคืนจนเช้า ตอนเช้าเขาเอาเหรียญไปให้หลวงตาที่วัดดู หลวงตานิ่งเงียบก่อนพูดว่า เหรียญนี้คือเครื่องหมายแห่งผู้ผ่านเขตคำปอง เขตต้องห้าม เจ้าถูกเลือกแล้วแต่จงจำไว้ตลอดชีวิตห้ามกลับไปเหยียบเขตนั้นอีก ตาแสง ขายอึ่งได้ดีวันนี้มากกว่าที่คิด ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่ แลกผ้าห่มทั้งผืนได้ คืนถัดมาเสียงอึ่งอ่างก็ยังร้อง แต่ตาแสงไม่เคยออกไปอีกเลย เวลาผ่านไปหลายเดือน นับจากวันที่ตาแสงเจองูยักษ์ในห้วยคำปอง เหรียญโบราณนั้น เขาเก็บไว้ในผ้าขาวผูกแขวนไว้ในหิ้งพระ ไม่ได้แตะต้องอีกเลย และทุกคืนฝนตกเขาก็จะนั่งเงียบอยู่ในบ้านแม้เสียงอึ่งจะดังแค่ไหน ถึงแม้ไม่มี เขาไม่มีวัน ย่างกายออกไปจับอีก แต่ เย็นวันหนึ่ง ฝนตกลงมาอย่างแรงเป็นพิเศษ เสียงฟ้าร้องเหมือนแหวกท้องฟ้า เป็นซีก ลมแรงจนใบกล้วยใบไม้ขาดลงมา น้ำฝนไหลจากชายคาเสียงดังซูซ่า ซูซ่า และคืนนั้นเอง อึ่งอ่างร้องระงมยิ่งกว่าเคย มันไม่ใช่เสียงธรรมดา มันฟังชัดเจนใกล้เข้ามา เหมือนเป็นฝูงอึ่งอ่างกำลังล้อม รอบบ้านเขา ร้องเชิญชวนล่อลวงตาแสงนอนอยู่บนฟูกเก่าๆ ข้างยายปุกที่หลับไปแล้ว เขาเอาผ้าห่มคลุมตัวแล้วหลับตาแน่นแต่มือกำแน่นจนเหงื่อออก อึ่งมันเยอะจริงๆคืนนี้ นี่ข้า แค่จับใกล้ๆไม่กี่ตัวคงไม่เป็นไรหรอกนะ คืนนี้ ความคิดเหล่านี้วนอยู่ในหัวไม่หยุดความจำเป็นก็ ก็ยังเงินยังขาดมือยาหอมยายปลุกก็ใกล้หมดแล้วข้าวสารเหลือน้อย หลานสาวตัวน้อยนอนกอดตุ๊กตาเก่าๆอยู่มุมห้อง เสียงไอเบาๆ แล้วตาแสงเอาวะ แค่หน้าบ้านไม่ไปไกล แถวแถวบ้านนี้แหละ ไม่ต้องไปห้วยคำปองก็ได้ ตาแสงลุกขึ้นช้าๆกลับไปหยิบไฟฉายและก็ตะเกียง ถังพลาสติก และผ้าคลุมไหล่กันฝนท่ามกลางแสงฟ้า เสียงร้องเบาๆ ที่ฟังดูคล้ายเสียงหัวเราะของบางสิ่งบางอย่างอยู่ไกลลิบหลี ตาแสงเดินไปตามทาง เก่าที่คุ้นเคยบึงใหญ่ แต่ไม่ใช่ห้วยคำปอง เขาจับอึ่งแช่ใกล้ๆ แต่หูเขายังได้ยินเสียงแว่วมา เสียงคล้ายๆอะไรเลื้อยมา แล้วตาแสงก็มองไป แล้วก้มลงจับตัวที่สองก็มองกลับไปมองอีกเสียงอะไร ข้าไม่ไปห้วยคำปองข้ามาแค่ใกล้ๆคงไม่เป็นไรหรอกนะ น้ำเสียงหนักแน่นเหมือนคำสาบาน ขณะกำลังลุกขึ้นเขากับเหลือบไปเห็นไฟ แสง ไปกระทบ ตัวอะไรยาวๆสีดำ ลากผ่านลิบๆตรงแนวพงหญ้านำเขาไปสู่ห้วยคำปองแต่ตาแสง รู้ทัน หัวใจตาแสงเต้นแรงในทันทีมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งเขารู้ทันทีว่ามันยังอยู่มันยังเฝ้าอยู่ที่เดิม และรู้ว่าเขาออกมาอีกตาแสงค่อยๆถอยหลังกลับมาโดยไม่ละสายตาเขาวิ่งกลับมาบ้านโดยไม่สนใจถังอึ่งอีกเลย กลับไปถึงบ้าน ก็เปิดประตูแน่นล้มลงกับพื้นหายใจหอบ เช้า ตู่ตาแสงไปวัดเอาเหรียญโบราณออกมาจากหิ้งพระ ใส่บาตรพร้อมกระจุดธูปหน้าศาล ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังวัดเขาก้มกราบสามครั้งแล้วพูดเบาๆ ข้าสำนึกแล้วข้าขออยู่แค่เป็นที่ของข้า อึ่งแค่ไหนเยอะแค่ไหนข้าก็จะไม่ไปอีก เทียบไม่ได้กับชีวิตลูกหลานและความสงบของบ้าน หลวงตายืนมองอยู่ห่างๆแล้วพยักหน้าเงียบๆเหมือนรู้ทุกอย่าง จากวันนั้นเป็นต้นมา ถึงฝนจะตกแค่ไหนถึงอึ่งจะร้องเยาะ ยวนเขาอย่างไง เขาก็ไม่สนใจตาแสงไม่เคยออกไปจับในยามค่ำอีกแล้ว เขาเริ่มใช้ชีวิตพอเพียง ปลูกต้นไม้ปลูกผักขายหลายคนถามว่าตาแสงเอ้ย ไปจับอึ่งอีกแล้วเหรอเขาตอบเพียงว่า อึ่งอ่างที่มันมีเจ้าของถึงแม้ จะขายได้เงินเยอะขนาดไหนข้าก็ไม่เอาอีกแล้ว ไม่คุ้มกับการแลกกับชีวิต ชิดความโลภนำพาไปพบสิ่งที่ไม่คาดคิดตาแสงตั้งใจไปจับอึ่งเพราะอยากได้มากขึ้นเพื่อขายได้เงินเยอะๆ จนไม่ฟังคำเตือนของคนในหมู่บ้านสุดท้ายต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับอันตรายเกินคาด ความดีความซื่อสัตย์จะได้รับผลตอบแทนในทางที่ดี แม้โลภในตอนแรกแต่ตาแสงไม่ได้ทำร้ายงู ไม่ได้ละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงได้รับของล้ำค่าอย่างปลอดภัย อย่าลืมความเป็นจริงของชีวิต เงินทองเป็นสิ่งจำเป็นแต่ความรักความห่วงใยต่อครอบครัวสำคัญกว่าการที่ตาแสงใช้เหรียญนั้นเพื่อรักษาชีวิตภรรยาไม่ใช่เพื่อความฟุ่มเฟือยสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของการเสียสละ ธรรมชาติมีเจ้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง การเคารพสถานที่และไม่ละเมิดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติคือการอยู่ร่วมกับโลกอย่างสันติ ไม่เอาเปรียบไม่ลบหลู่เรื่องราวของตาแสงอาจดูเป็นนิทานพื้นบ้านแต่แฝงไว้ด้วยบทเรียนแห่งชีวิต ความซื่อสัตย์ความรักในครอบครัว และการเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นหากมนุษย์รู้จักประมาณ เคารพธรรมชาติและใช้ที่มีพอเพียงอย่างรู้คุณทุกชีวิตก็อยู่ได้อย่างสงบสุข ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอขอบคุณทุกไลค์ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ